นี่ก็
สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตครับผมรถแห่โฮแซวอีสาน กำลังทำตุ่มหมุนครับ เจ้าของกำลังมั่งข้างหน้า ว่าเฮ็ดจากเนาะ นี่ครับ เจ้าของรถเฮ็ดเองเลยครับนี่ แน่นอนนี่เลย
อยากมันมัว
ของแท้ครับ ฝีมือเลยครับ ไอ้เฮ็ดเสียงได้เลย เฮ็ดเสียงมัน
เป็นสีขาว
สีขาว สีขาวครับ ยังเท่นะ
เก็บโค้งขาว ไม่ได้แบบ
สร้างน้อยวะ
รอแบบเขาจะออกแบบอยู่
ไปเบิ่งข้างหลังครับ นี่ เปิดข้างครับ ครับ ช่างกำลัง ตุ้มหมุนครับผม เอวแมคโครเล็ก จักบาทเนี่ยเอวแมคโคร เอวแมคโครนี่จักบาท 4,000 ครับเอวแมคโคร ดึงปื๊ด
ผมว่าไม่
นี่ครับโครงสร้างกำลัง
ข้างๆ
เชื่อมครับ
แล้วก็ยกไปได้ ตู้ลำโพงจำลอง
เทสก่อนสิพ่อ
ตู้ลำโพงจำลองมาใส่
อ๋อ เทสก่อนครับเทสองศาก่อน อันนี้เอามาเทสเบิ่งก่อนครับ ค่อยเชื่อมจริง ยังบ่รู้องศา
เฮ็ดปากที่ไหน
บ่ได้เฮ็ดตามไปครับ นี่ แน่นอนนี่เลยครับเจ้าของรถนี่
ต้องเอาเหล็กในห้องตั้ม เอาเหล็กในห้อง ห้องมุม
เอานี่มาเฮ็ด โค้งจำลองหมุนก่อน
แม่น
ว่าวันนี้ติดบ่ติดบ่จังซี่บ่โอ้แน่นอนครับ
เราทำเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวว่า ไป
ไปกินไหนกินทางไหน กินไหนตัวนี้ เอาไปอีก
ไปก็ต้องยับตัวนี้ขึ้นที่
นี่ครับ
เอาตัวนี้ขึ้นพุ่นอีก ว่า หาตำแหน่งกัน
เพิ่นนี่เชื่อมเหล็กเป็นโค้งกันครับ แล้วก็กาเบิ่ง
ไป
ถ้าหมุนได้ก็คือเพิ่นก็สิล็อกแล้วก็เอาจุดนี้เลยครับ
แต่ว่า
ก็ถอยลงมาอีก
มาดอกมามันหล่นพี่วะ
แม่นถอยอีกนี่ เอา
ติด ได้แล้วก็เชื่อมเลยติอ้าย
ได้แล้วก็มากไปก่อน เฮ็ดเฮ็ดเลย
อ๋ออันนี้เหล็กโค้งแท้
ตามที่
อันนี้ หมุนจำลอง
เดี๋ยวผมอีก แม่เสมอพี่กันลองดู
ปั๊บ
ตัวนี้พอบัด
ถอยขึ้นอีก
นี่
ติดพุ่น กินพุ่นนี่เรา งับตัวนี้ไปมันได้พี่มัน งับตัวนี้
น้อยใส่ น้ำเปิด
พอดีแล้วครับ
มันรับหน่อยใส่กับ
ประมาณนี้ครับ
ต้องให้ดาบโค้งไปได้
แอนโอ้เป็นอย่างเพราะว่าเขาเสีย โอ้เขาผิดอยู่เพราะว่าเพื่อไป
นี่ชมครับ
มา
นี่ไทยมน
อยู่ตำแหน่งนี้นะคิดว่าดิ ตำแหน่งนั้นหาแทงมันเลย
แอนเดินทาง
คิดว่าจะได้อยู่ประมาณนี้
ถ่าย
อยู่ตรงกลาง
ถ่ายยาว
เป๊ะ
ถ้าสมมติ
ได้จุดแล้วก็มากครับ เก่งเลยครับเจ้าของรถ
นี่แหละได้ตำแหน่งนี้
เจ้าของแอดมินนะครับ ขอนแก่นแดนหมอลำเดี๋ยว แม่นบ่ เพจได้
ข้างนี้เลย
ข้างนี้เอาได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ
ตู้เขาเพียว
จนแล้วพุ่นแล้วครับ
ได้แค่2 ใบ